ช่วงนี้ถ้าเกิดใครดูย้อนหลังนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงประวัติศาสตร์โลกเลยที่โลกจะต้องจารึกไว้เลยว่า มันไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้มาก่อนในโลกนี้ก็คือ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม รัฐบาลเพิ่งประกาศ ให้ ห้างสรรพสินค้าปิดทั้งประเทศในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็ ทุกอย่างนี้ก็จะเริ่มปิดกันหมดแล้วโรงเรียนลูกผมก็ไม่ไปเรียนกันแล้วนะครับเพราะเขาเราปิดโรงเรียนหมดเลยเพราะว่ากลัวการระบาดของไอ้โควิดเนี่ยซึ่งไวรัสโควิดใครที่มาดูย้อนหลังเนี่ยคุณจะได้จำเอ่อเราจะได้จำอันนี้ไว้นะฮะแต่ว่า แทนที่จะเครียดกับมันเนี่ย เรามาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ดีกว่ามันไม่ยากนะทุกคนเวลาคุณอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วคุณจะได้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู วิธีการอ่าน ดีกว่าถ้าคุณมีหนังสือสองภาษาเพราะอะไรรู้ป่ะ เอ่อผมเคยเรียนหนังสือสองภาษาหนังสือสองภาษาคือหนังสือภาษาที่มีมีด้านหนึ่งเป็นภาษาที่คุณเก่งแล้วกับอีกด้านหนึ่งเป็นภาษาที่คุณกำลังจะเรียนมันอยู่นะครับคือคุณเข้าใจป่าวว่าเรียนภาษาเนี่ยถ้าคุณไปนั่งเรียนแบบอะไรย่อยๆยำๆแกมมาอะไรไม่ไม่ได้ผลหรอกนี่เป็นเหตุผลที่คนเรียนภาษาแล้วมันไม่ได้ผลเพราะไปเรียนย่อยๆยำๆแล้วก็กลัวกันแล้วก็แบบกลัวใช้ผิดโน่นนี่ดีละวันนี้เราบัณฑิตสอนเปิด โรงเรียนปิดหมดดีละเพราะฉันจะเปิดจะได้ผมจะเปิดโรงเรียนสอนภาษานี้ฟรีเลยเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนภาษาที่ทำให้คุณเนี่ย เก่งภาษาได้ก่อนพอ โลกกลับมาอีกทีหนึ่งหลังจากโควิดคุณเก่งภาษาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเครียดกับมันนะครับโอเคส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้มันทุกวันคุณจะลืมมันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเด็กๆนะตอนทำไมผมถึงเก่งภาษาเพราะผมเอามันมาใช้เพราะตอนเด็กๆเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ how to อยู่แล้วใช่ไหม ผมอ่านมันเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านตอนแรกก็อ่านรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเปิดเด็กเอาทำให้มุ่นเลยแต่มันสนุกไง ตอนนี้เนี่ยพอไปเจอเว้ยเจอขุมทัวเจอแบบ เจออะไรที่มันที่เมืองนอกตอนไปเรียนเมืองนอกมันเจอหนังสือที่เรียกว่าหนังสือสองภาษา อันนั้นแหละที่ทำให้การเก่งภาษาของผมเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะคุณดูนะตอนผมเรียนภาษาฝรั่งเศสโอเคตอนผมเรียนภาษาฝรั่งเศสผมไปหาหนังสือสองภาษาที่มันเป็นหนังสือฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษโอเคป่ะเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษผมคล่องแล้วเก่งแล้ว พอพอพอเราเห็นด้านสองด้านเนี่ยด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษด้านหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่เนื้อหาเดียวกันนะ เราเริ่มเห็นความสัมพันธ์ของมันละ ก่อนเพื่อที่ให้คุณเข้าใจยกตัวอย่างหนังสือเล่มไหนดีวะหนังสือเล่มอ่ะสิบคัมภีร์นักขายอันนี้เล่มนี้ผม พิมพ์เอง อ่าเนี่ย เป็นหนังสือเล่มแรกหนังสือภาษาอังกฤษในแนว how to เล่มแรกนะครับแล้วมันเปลี่ยนชีวิตของผมเลยชื่อสิบคัมภีร์นักขายหรือ The Greatest Salesman in the World ตอนนั้นผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับตอนอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยอาจารย์เอามาให้เรียนนะครับมันเป็นหนังสือที่ต้องเรียนในคอร์ส ตอนตอนนั้นอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชย์นะครับแล้วก็มันเป็น จริงๆมันไม่ใช่เกี่ยวกับแค่นักขายอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับการความสำเร็จทั้งทั้งปวง อ่ะคุณดูนี่อ่ะเดี๋ยวซูมเข้ามา ซูมแบบใกล้ๆเลยนะคุณเห็นบอกว่าหน้าหนึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่หน้าหนึ่งเป็นภาษาไทย แล้วผมจัดเนี่ยคือ เนื้อหาเป็นเนื้อหาที่ เรียนกันคือเนื้อหาที่คุณต้องใช้อยู่แล้วอ่ะคุณเข้าใจป่ะเหตุผลน่ะที่คน เรียนภาษาอังกฤษไม่ได้ผลเลยทั้งชีวิตไม่ได้ผลเลย เพราะเขาไม่เคยต้องใช้มันเขาไม่ได้เรียนสิ่งที่ใช้และไอ้สิ่งที่ใช้ก็ไม่เรียน ปรากฏว่ามันก็เลยไม่เก่งพอไม่เก่งปุ๊บก็เลยมาคิดว่าตัวเองไม่เก่งภาษาโอเคไหมก็เลยมาสรุปว่าตัวเองไม่เก่งภาษาซึ่งมันไม่จริงมันเป็นมันเป็นความผิดของคนสร้างหลักสูตรมันเป็นความผิดของการวิธีการสอนและมันเป็นความเข้าใจผิดของคุณเอง จริงๆมันไม่มีใครในโลกนี้ไม่เก่งภาษาโอเคไหมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะอ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่ไอ้เกาะนี่นะ เอาเห็นใกล้ๆเลยเอาแบบที่พี่โชว์เมื่อวานเนี้ยต้องแบบให้แบบเขาแทบจะแทบจะเพราะว่าอ่ะแล้วข้างหลังนะ คุณเดือนข้างหลังนี่มีมีสามคนที่ประสบความสำเร็จจากหนังสือเล่มนี้อ่ะ อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคือประสบความสำเร็จคนแรก ผมคือคนแรกคนคนนี้คุณรู้จักอยู่แล้ว ผมมันเปลี่ยนชีวิตของผมเลยแต่อีกคนหนึ่งนี่ชื่ออะไรชื่อแมทธิวแมคคอนเฮย์รู้จักป่ะแมทธิวแมคคอนเฮย์เขาแสดงเป็นดาราตุ๊กตาทองฮอลลีวูด เขาแสดงหนังเรื่องเอ่อ Interstellar รู้จักป่ะ Interstellar หลายเรื่องอะที่เราก็ได้ตุ๊กตาทองเรื่องอะไรเรื่องจำไม่ได้แล้วที่เขาแสดงเป็นคนติดยาเสพติด เดี๋ยวเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตของผมมันเป็นหนังสือปรัชญาการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตให้กับผมและให้ความกล้าหาญที่ผมจำเป็นต้องมี ในการตามความฝันของตัวเอง เขาเจอหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังเขาเจอหนังสือเล่มนี้ตอนที่เขาแบบว่ากำลังตอนนั้นจะไปเป็นทนายความเว้ยไปเรียนเป็นทนายแล้วเขาก็รู้สึกแม่งไม่ใช่แล้วก็ระหว่างไปนั่งรอใครก็ไม่รู้อะแล้วมันก็หนังสือเล่มนั้นหนังสือเล่มเนี้ย มันก็ไปอยู่ในในกอง magazine แล้วเขาก็เปิดขึ้นมาอ่าน พอเปิดขึ้นมาอ่านเขาบอกโอ้โหแม่ง ฉันผิดทางแล้ววะฉันจะต้องตามหัวใจของฉันเองฉันจะต้องตามความฝันของฉันเอง ก็เลย ไปเป็นนักไปเป็นดารา เลยกลายเป็นประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลไม่งั้นตอนนี้ก็อาจจะเป็นทนายกิ๊กก๊อกหนึ่งคนนะครับทนายที่ไม่มีชื่อเสียงหนึ่งคนโอเคเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะอ่านภาษาอังกฤษทำไมคุณอ่านภาษาอังกฤษแล้วไม่อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหนึ่งเดี๋ยวเขียนช่วยช่วยกันจดหน่อยนะทำไมอ่านภาษาอังกฤษแล้วอ่านไม่รู้เรื่องวันนี้เนี่ยผมจะสอนวิชามีหนังสือภาษาหนังสือเอ่อ หนังสือ คือผมเป็นคนบ้าผลิตตอนนั้นบ้าผลิตหนังสือสองภาษาเพราะว่าประเทศไทยมันไม่ค่อยมีไงคือมีแต่ว่าแปลถูกแปลผิดไม่รู้ ผมก็เลยผลิตใหญ่เลยนะทุกอย่างทำเป็นหนังสือสองภาษาหมดเลย แล้วก็ตอนนั้นพอดีตัวเองเป็นสำนักพิมพ์เองใช่ไหมผมก็พิมพ์ผลิตเองเลยไม่สนใจไม่ต้องไม่ต้องรอใครมาอนุมัติเข้าใจป่ะผมเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์เองแล้วผมก็ผลิตเองแล้วก็แปลเองทำไมต้องแปลเองคนอื่นบางคนเขาจ้างคนแปลแต่ผมแปลเองใช้เวลามหาศาลเลยนะเว้ยแปลมันเพราะอะไรผมต้องการให้คนไทยได้เสพอะไรที่มันเป็นภาษา ถูกต้องนะที่แปลมาอย่างถูกต้องอ่ะไม่งั้นคุณจะงงยิ่งงงเข้าไปใหญ่เพราะถ้าคนแปลแปลไม่รู้เรื่องอ่ะสมมติหนังสือสองภาษาทั้งหมดมันมีแค่นี้นะครับทั้งหมดอ่ะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเล่มนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอ่ะดูใกล้ๆเอาคัมภีร์ม้วนที่สามนี่เป็นสิบคัมภีร์นะครับเอาคัมภีร์ม้วนที่สาม แล้วก็ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้านหนึ่งเป็นภาษาไทยแต่ด้านภาษาไทย ด้านภาษาไทยเนี่ยให้คุณอ่านก่อน โอเคป่ะแล้วผมทำให้มันตรงกันเลยคุณเข้าใจป่ะว่าถ้าเกิดมันไม่ตรงกันเนี่ยยกตัวอย่างถ้ามันไม่ตรงกัน คุณจะงงคุณจะไม่รู้ว่าประโยคไหนแม่งมันคือประโยคไหนกันแน่วะ มัน มันทำให้คุณรู้เห็นความสัมพันธ์ของมันแล้วคุณจะเข้าใจแกรมมาโดยธรรมชาติเข้าใจไวยากรณ์โดยธรรมชาตินี่เป็นการเรียนภาษาที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเห็นมาและตัวเองก็ทำมาตลอดนะครับผมจึงได้พูดได้หกภาษาเข้าใจป่ะนี่เป็นเหตุผลที่ผมเรียนภาษาเยอรมันฝรั่งเศสอิตาเลียน แล้วก็รัสเซีย เพิ่มขึ้นมานะครับสมมุติว่า I will persist until I succeed ทุกคนไม่เข้าใจ I will persist until I succeed บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรก็มาที่นี่ มันตรงกันเลยฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จ นะครับมันก็จะตรงกันแล้วก็อ่ะสมมุติว่าประโยคต่อไปเนี่ยผมจะพยายามให้ paragraph แต่ละ paragraph มันตรงกัน เข้าใจป่ะ paragraph แต่ละเนี่ย ไม่งั้นนะถ้าเกิดมันเรียงกันแล้วมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยคุณจะไม่เข้าใจมัน คุณจะงงว่าอะไรมันตรงไหนว่ามันคือตรงไหนวะเนี่ยฉันจะยืนหยัดจนสำเร็จอันนี้ก็ตรงกันอันนี้ paragraph นี้ paragraph ใหม่ละแต่คุณเห็นป่ะมันมีช่องว่างเยอะทำไมเพื่อที่คุณจะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยฉันกำลังอ่านถึงตรงนี้ ไม่เข้าใจเปล่าวะ และนี่แหละนี่เป็นเหตุผลที่ผมจะต้องทำอ่าสมมติว่าคุณจะเรียนภาษา คือจริงๆไออีกเหตุผลหนึ่งนะเนี่ยเหตุผลที่สามที่คนเรียนภาษาอังกฤษเราไม่ได้ผลเพราะอะไรหรือเรียนภาษาอะไรก็ตามเราไม่ได้ผล เพราะเขาไปอ่านเรื่องที่แม่งไม่น่าดูเรื่องที่ไม่มีใครสนใจยกตัวอย่างตอนผมเรียนภาษาอังกฤษในเอแบคแล้วก็ต่อไปต่อที่ออสเตรเลีย เขาเอาเรื่องอะไรมาอ่านให้ให้อ่านรู้ป่ะ ข่าวเก่าๆข่าวธุรกิจเก่าๆใครจะไปสนใจแล้วเอาแบบยากๆเลยยากสุดๆเลยคือหนึ่งเราไม่สนใจนี่คือข้อพอไม่สนใจปุ๊บมันไม่อยากอ่าน แล้วสองมันเป็นข่าวเก่าพอไปข่าวเก่าปุ๊บเราไม่อยากอ่าน แล้วสามศัพท์ยากเกินไปก็ไม่อยากอ่านอีกแต่เนื้อหาประเภทนี้มันเป็นเนื้อหาที่ใช้ในชีวิตประจำวันคุณเอาไปใช้ต่อได้ไปพูดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่มันจะยิ่งแบบ คือมันจะทำให้เราอยากจะทำซ้ำๆเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับ ที่เคล็ดลับที่ให้ไปนี่คือเป็นเหตุผลต่างๆที่เรียนกันไม่สำเร็จนะพยายามอ่านภาษาไทยก่อนเพื่อที่คุณเข้าใจมันแล้วพอไปอ่านภาษาอังกฤษคุณจะแบบกระจ่างเลยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นฉันไม่ได้โง่ภาษาขนาดนั้นนี่ว่ามันเป็นอารมณ์ของผมตอนนั้นเลยนะคือ เราเริ่มที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยกูก็ไม่ได้โง่นะเราก็เรียนภาษาเก่งเหมือนกันนะเราก็สามารถที่จะเห็นมันได้เข้าใจไหมคุณเห็นทุกหน้าอันนี้เนี่ยจะเป็นสองภาษาหมดเลยนะครับเอานี้ไปเรียนไปนั่งอ่านตอนโควิด <laughs> ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้มีอีกสองอันนะครับที่เป็นหนังสือสองภาษาก็คือ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ นะครับ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ซึ่งเดี๋ยวคุณดูนะข้างในสีสีแล้วกระดาษเดี๋ยวคุณดูกระดาษดีกว่าให้อยากให้คุณจับได้เลยว่ากระดาษมันเป็นยังไง กระดาษเนี่ยมันเป็นกระดาษแบบกระดาษแบบว่าอาร์ตด้านเคยเห็นมากระดาษอาร์ตด้านมันจะลื่นๆนิดหน่อยผมต้องการเอากระดาษแบบนี้มาเพื่อที่มันจะเป็นกระดาษสีคุณเห็นป่ะพิมพ์สีสีทั้งเล่ม พิมพ์สีสีทั้งเล่มแล้วนี่มันคือประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ คนไทย คนแรกของประเทศไทยที่ไปยืนคุมลงหน้าปก ยืนคุมฝรั่ง ชนะที่คาร์เนกีฮอลล์ที่นิวยอร์กและลงนิวยอร์กไทมส์หน้าปกเลย มันเป็นประวัติศาสตร์ของชาติเลย แล้วเอาผมเอามาไว้ในนี้เพื่อให้ทุกคนได้ดูอ่ะและในนี้คือสามสิบเก้าข้อลับสามสิบเก้าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ แล้วทำเป็นสองภาษา ลูกคุณก็อ่านได้คุณรู้ไหมว่าผมนะเออจะบอกให้ ผมบอกลูกของผมนะ ลูกของผมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ ที่ดีที่สุดอันหนึ่งของประเทศไทยอะ top สามอะของประเทศไทย แล้วผมบอกเขาว่า เนี่ยลูกนะไปอ่านแล้วลูกผมนะคุณรู้ป่ะ ภาษาไทยอะ เป็นวิชาที่เขาร้องไห้เลย แล้วผมเห็นตำราของเขาผมก็ร้องไห้เหมือนกัน ว่าโอ้โหทำไม วิชาภาษาไทยนี่มัน บ้าจริงๆอะเรียกว่าหลักสูตรเรียกว่าบ้าเลยแล้วกันเรียกว่าไม่ได้เรื่อง ผมบอกงั้นลูกไม่ต้องอ่านภาษาไทยละ พ่อไม่แคร์ว่าลูกจะตกภาษาไทยคือลูกผมเป็นคนที่แบบรักการเรียนไงลูกผมทุกคนนะสี่คนนะเรียนเก่งหมดเลยเจ้าเจ้าคนโตนี่ได้ top ของชั้นเลยนะในโรงเรียนอินเตอร์ที่ ยากที่สุดอ่ะหนึ่งหนึ่งเออสามสามโรงเรียนอ่ะที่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  top ของประเทศ ลูกผมนาริซ่าคนโตอ่ะ แล้วเขาก็แบบว่าวิชาภาษาไทยนี่แบบโอ้โหเครียดเลยแล้วผมผมก็บอกเขาลูกถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยไม่ต้องพ่อไม่แคร์เลย วิชานี้นะ ไม่มีใคร เรียนไปก็เท่านั้นอ่ะแล้วมันก็หลักสูตรมันห่วยมากผมบอกให้ลูกผมไปเรียนภาษาไทยอันนี้แล้วลูกผมก็ ภาษาไทยอ่านไม่ค่อยคล่องแต่ภาษาอังกฤษอ่านคล่องผมก็เลย บอกเขาว่าเนี่ยอ่านภาษา งั้นอ่านภาษาอังกฤษก่อนนี่เป็นหนังสือสองภาษา ครับลูกคุณเรียนอินเตอร์อยากเรียนภาษาไทยก็ทำได้นะครับ ก็คือทำอ่านอ่านภาษาอังกฤษก่อน ให้อ่านภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยมาอ่านภาษาไทย เข้าใจป่ะอ่ะยกตัวอย่าง อันนี้ข้อ ยี่สิบนะยี่สิบ reputation reputation ให้ผมให้เขาอ่านภาษาอังกฤษก่อน เสร็จแล้วค่อยมาอ่านภาษาไทย ชื่อแล้วเขาเขาก็จะค่อยๆสะกดมัน ชื่อเสียงรักษาเท่าชีวิตโอเคมันก็ไม่ใช่ตรงแปลตรงทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราแปลเพื่อให้ได้เซนส์ให้ได้แบบให้ได้ใจความนะครับอ่ะอันนี้ผมผมกับแมรี่เป็นคน คือผมเขียนเป็นภาษาไทยก่อนเอ้ยหรือจำไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อนมั้งผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ค่อยแปลเป็นภาษาไทยนะครับให้เพื่อนช่วยแปลตอนนั้นภาษาไทยยังไม่ค่อยคล่องสิบปีที่แล้ว ผมคิดทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ ก็เลยเขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วให้เพื่อนช่วยแปลเป็นภาษาไทย เอ่อแล้วผมก็เกลาภาษาไทยอีกทีหนึ่งว่าให้มันเข้ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสองภาษาเนี่ยมันแม่นแน่นอน เพราะว่ามันมาจากหัวของผม และหนังสือเล่มนี้คุณจำได้ไหม ขายดีเป็นล้านเล่มอ่ะเป็นหนังสือ how to เล่มแรกที่ขายของประเทศเลยนะ ที่ขายเป็นล้านเล่ม ตอนนั้นออกมามันขายดีสุดๆเลย แล้วแบบว่า ขายดีจนผมแบบพิมพ์ไม่ทันนะครับทุกเล่มนี้นะครับคือหนังสือสองภาษาอีกเล่มหนึ่งหนังสือสามสิบวิธีเอาชนะโชคชะตา หนังสือเล่มนี้ตอนนั้นโอ้โหทำให้ผมมีชื่อเสียงมากเลยสิบน่าจะออกมาประมาณเก้าปีที่แล้วนะครับหนังสือเล่มนี้อ่าคุณดูข้างหลัง โชคชะตาเปลี่ยนแปลงได้หรือคำตอบคือได้แน่นอน สามสิบโชคชีวิตเอาชนะโชคชะตาได้เปลี่ยนชีวิตคนมามากมายในทางที่ดีขึ้นบลาบลาโอเค เดี๋ยวผมจะในนี้เนี่ย จะให้สามสิบกฎแห่งโชคชะตานะครับซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์นะ เราเป็นคน เราเป็นคนเอ่ออะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดูปกใกล้ๆให้ดูปกใกล้ๆวันนี้เราเราทำแบบเราจะเหมือนกับลองทำลองทำอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ นี่แล้วดูในข้างในนะก็จะเป็นสองภาษาเหมือนกันนะครับทุกคนดู อ่ะ เห็นไหมมีภาษาไทยข้างบนแล้วก็มีภาษาอังกฤษข้างล่างนี่นะครับทุกคนก็ มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับสามารถที่จะอันนี้ผมรู้สึกจะเขียนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วให้แมรี่ช่วยแปลภาษาอังกฤษ แล้วผมกล่าวอีกทีหนึ่งอันนี้เขียนเป็นภาษาไทยก่อนคุณดูแล้วก็มีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ในหน้าเดียวกันเลยจะได้ไม่หลงไงคนส่วนใหญ่จะไม่ได้ไม่หลงแล้วคุณจะต้องอ่านภาษาไทยก่อนนะอ่านภาษาที่รู้เรื่องก่อนโอเค อันนี้แหละ เปลี่ยนชีวิต เป็นกระดาษดีๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนโอเค อ่ะแล้วมีอีกเซตหนึ่งที่คนคนส่วนใหญ่ไม่รู้ อันนี้ก็คือความรวยนั้นฟรี อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่าความรวยนั้นฟรีก็คือแปลมาจากหนังสือของนโปเลียนฮิลนะครับนโปเลียนฮิลคือคนไหน คนนี้นโปเลียนฮิลคือคนนี้ ดรนโปเลียนฮิลคนนี้เป็นคนที่ เ, เขียนรวบรวมกฎแห่งความสำเร็จออกมาเป็นชุดแรกของโลกกฎแห่งความสำเร็จที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับความรวยเกี่ยวกับ economics เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ส่วนบุคคลพูดง่ายๆเกี่ยวกับความรวยส่วนบุคคลเขาเป็นคนแรกที่สรุปออกมาสิบเจ็ดข้อนะครับแล้ว ผมเอามาทำ สรุปออกมาเป็นหนังสือสองเล่มพวกนี้ขายขายดีมากเลยจนแบบหมดสต็อกแล้วหมดสต็อกอีกนะครับจนครั้งที่แล้วหมดสต็อกแล้วผมต้องไป อะไรอะ ไปพิมพ์ใหม่นะครับเพิ่งพิมพ์ใหม่เสร็จออกมาหนังสือความรวยนั้นฟรีเดี๋ยวจะบอก ดูข้างหลังนี่ อันนี้ก็เป็นหนังสือสองภาษาเช่นกันนะครับหนังสือสองภาษาเช่นกันสามารถเอาไปฝึกภาษาได้ด้วยเนื้อหาดีๆอ่ะยกตัวอย่าง อ่านให้ฟังข้างหลัง คานธีคานธีนะ หนังสือเล่มนี้ท่านคานธีมุ่งมั่นให้คนอินเดียคนอินเดียจำนวนมากได้อ่าน เรื่องต่อไปนี้เป็นความจริงที่มีหลักฐานยืนยัน หลังจากที่คานธีอ่าน Think and Grow Rich ก็คือหนังสือความรวยนั้นฟรีนั่นเองนะครับ ท่านมีความประสงค์ให้ แจกจ่ายให้คนอินเดียจำนวนมากจึงได้ส่งสายลับไปสหรัฐเลยนะเว้ยส่งสายลับไปสหรัฐเพื่อสืบให้ชัดเจนว่าดรนโปเลียนฮิลเป็นคนที่ถูกจ้างมาเขียน จ Ghost Writer นั่นเอง หรือเป็นของปลอมหรือว่าสำเร็จจริงๆเขาอยากจะดูตรงนี้เขาสืบมาก่อนก่อนที่จะแบบว่าเอามาเผยแพร่ให้คนอินเดียได้อ่าน เขาไปสืบมาก่อนแล้วไงดรฮิลถูกจับตามอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเมื่อท่านคานธีได้รับทราบผลแล้วจึงสั่งให้หนังสือเล่มนี้มีแจกจ่ายให้คนทั่วอินเดียได้อ่าน คานธีเอาหนังสือเล่มนี้ให้คนทั่วอินเดียได้อ่าน เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสร้างความสำเร็จที่ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งในประวัติศาสตร์จริงๆไม่ใช่เล่มหนึ่งหนังสือ เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดหนังสือความสำเร็จที่ดีที่สุดสร้างคนเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับโอเคอันนี้ให้ต้องใกล้กว่านี้นะปีเตอร์ต้องแบบ แทบจะเลียได้เลยอ่ะเข้าใจครับอารมณ์อารมณ์นั้นเลย อ่ะ แต่ผมว่าต้องแสงสว่างกว่านี้ นะต้องแสงสว่างกว่านี้
อันนี้เพิ่มเสียง
นะ
ที่ Youtube คนบอกว่าเสียงเบา
เหรออ่ะเพราะไม่ได้ใส่ไมค์ ลืมใส่ไมค์
เอาไหม
อืม
เอาไหม
ใส่เออเอาใส่ให้หน่อยแล้วกันโอเค Mass ทำไมต้องเป็นเวอร์ชันนี้ Master Translation เอาไมค์ใกล้ก็ได้นี่แค่นี้เอง Master Translation Edition งานแปลงานแปลเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเป็นงานแปลของผม ผมแปลเองทำไมต้องแปลเอง เพราะว่าผมไม่ไม่เชื่อใจนักแปลคนไหนเลยในประเทศเพราะอะไรเวลาคุณแปล ของแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องเข้าใจเนื้อหามันไม่ใช่จะไปเอานักแปลที่ไหนที่แค่รู้ภาษาอังกฤษก็มาแปลได้ไม่ใช่คุณจะต้องเข้าใจเนื้อหามันและอยู่กับภาษาทั้งสองภาษามานานพอผมอยู่กับภาษาอังกฤษมายี่สิบกว่าปีเฮ้ยสามสิบเดสามสิบกว่าปี และอยู่กับภาษาไทย ก็เนี่ยสี่สิบเก้าปีนะครับ เข้าใจทั้งสองภาษาและรู้ว่าคนประเทศไทยจะเข้าใจแบบไหนห้ามให้เข้าใจผิดประเด็นแล้วต้องแล้วต้องเข้าใจภาษาอังกฤษถ่องแท้ด้วยแล้วต้องเป็นเนื้อหาประเภทนั้นด้วยนี่แหละถึงจะต้องผมจะต้อง แปลเองเลยนะครับเพราะต้นฉบับมันเป็นคำภาษาอังกฤษนี้ใช่ไหมผมก็เขียนเป็นแปลภาษาไทยให้แต่กลัวว่าคนแม่งไม่ไม่เห็นเว้ยว่าบรรทัดต่อบรรทัดนี่บรรทัดต่อบรรทัดเลยนะเว้ยคุณจะไม่มีทางคุณจะเสพมันทีละคำทีละคำได้เราทำเป็นครั้งแรกนะครับกล้องอาจจะไม่ยังยังไม่นิ่งนี่นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง Think and Grow Rich มีเล่มหนึ่งเล่มสอง นะครับ ไอ้ข้อเจ๋งคืออะไรรู้ มีบางอันเนี่ยที่ผมกลัวว่าคุณจะอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจมันมีเนี่ยผมมานั่ง edit หมดเลยเนี่ยคุณเห็นตรงนี้ไหมบัณฑิตอธิบาย เห็นป่ะเอาใกล้ๆเลยให้เห็นบัณฑิตอธิบายมีกล่องทุกอย่าง ประโยคเด็ดที่เต็มไปด้วยปัญญานี้มาจากหนังสืออ่าผมก็ผมก็จะแบบ เสริมคอมเมนต์ของผมว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมาต้นตอมันมาจากไหนนะเดี๋ยวคุณจะไม่รู้มันจะแบบมันจะน่าสนใจมากขึ้นไงมันไม่ใช่เป็นหนังสือแปลธรรมดานะเว้ยเพราะว่าคนที่แปลมันคือผมแล้วผมเข้าใจเนื้อหาประเภทนี้ที่เข้าใจมันต้นตอนนี้มันมาจากไหนโยงมายังไงมันมีประวัติศาสตร์ของมันมันสนุกอ่ะ อ่ะนี่แล้วมันมีช่วงที่บัณฑิตอธิบายเห็นป่ะ แล้วมันก็จะเป็นเอ่อเป็นสีอีกสีหนึ่งแล้วก็เป็น อะไรอ่ะ ผมก็จะทำให้เห็นชัดเจนว่าอันนี้มันเป็นมันไม่ใช่ช่วงแปลแล้วอันนี้มันเป็นช่วงที่ผมมาอธิบายให้ฟังมันก็จะเป็นเอ่อเอ่อ ตัวหนังสือแบบเอียงใช่ไหม ตรงนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับคนอกหักทุกคนนะครับในจำนวนจดหมายที่ผมได้รับขอปรึกษาปัญหาต่างมันมันมันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคุณไปอ่านได้ เอ่อโอเคนี่ก็เป็นหนังสือสองภาษาทั้งเล่มนะครับมีสองอันสรุปหนังสือสองภาษามีอะไรบ้าง มีห้าเล่มนี้นะครับอ้อมีหกเล่ม เล่มนี้อีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวห้าเล่มนะครับเดี๋ยวตั้งไว้เลย ตั้งไว้แบบนี้แล้วกัน จะได้อ่านได้โอเค อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ผมทำหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกมาจากหนังสือชื่อว่า As a Man Thinketh และคำว่าหมอดูต้องบอกก่อนเลยนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้แปลแบบนั้นนะคนส่วนใหญ่บอกว่า as a man thinketh แปลว่าอะไรไหนใช้ภาษาอังกฤษดิภาษาอังกฤษ as a man thinketh แปลว่าอะไรแปลว่า อย่างที่มนุษย์คิด as แปลว่า like เนี่ย as แปลว่าเหมือน เหมือนอย่างที่ดังที่อย่างเงี้ยดังที่มนุษย์คิด as a man thinketh thinketh ตัวนี้นะครับอ่า thinketh ก็คือ think ถูกต้องป่ะ think แต่ว่ามันมี s ไงแต่ภาษาเก่า คือเป็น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 เอกพจน์ใช่ไหม a man ใช่ไหม think t h i n k ต้องมี s ใช่ไหมต้องเพราะมันเป็นเอกพจน์ต้องมี กริยาที่ตามมาต้องมี s เสมอ a man thinks แต่ว่า ภาษาเก่ามันใช้ thinketh แทนที่จะเป็น thinks เนี่ยนั่นคือนี่คนส่วนใหญ่มันก็ไม่เคยเจอคำนี้ก็งงแล้วครับ แล้วผมแปลไม่อยากจะแปลชื่อหนังสือว่า ดังที่มนุษย์คิดไงหนังสือแม่งไม่ขายแน่เลยดังที่มนุษย์คิดผมเลยใช้คำว่าหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลก วงเล็บคือตัวคุณเอง ผมเป็นคนใช้คำนี้คนแรกในประเทศไทยนะประโยคนี้หมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกตอนนี้หลายคนเอาไปเลียนแบบ <laughs> ไปทำเป็นคลิปไปทำเป็นอะไรแล้วไม่ได้ไม่ได้เครดิตด้วยผมต้องเคลมไว้ก่อนอ่ะ อันนี้เป็นหนังสือ สองภาษานะครับสองภาษาเรียกว่า dual language นะครับ dual language dual แปลว่าสอง dual language success classic นะครับ volume หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งเลยนะครับมีสามเนื้อหาในราคาเดียวหมายความว่าอะไร มีภาษาอังกฤษภาษาไทย อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือ ไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือที่กูรูทุกคนอ่าน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนอ่าน นั่นคือหนังสือ As a Man Thinketh ของ James Allen นะครับ ที่ผมไปแปลมา เอาแบบใกล้ๆเลย ที่ผมไปแปลมาของ James Allen หนังสือเล่มนี้เป็นโคตรดังอ่ะใครๆก็ใครๆก็รู้จัก อ่ะเสร็จแล้ว ข้างในเป็นสองภาษาใช่ไหม แล้วผมอธิบายเต็มไปหมดเลยนี่คุณเห็นไหมไอ้ข้างล่างเนี่ยคือผมอธิบายเห็นป่ะ ผมโอ้โหแบบเด็กๆถ้าได้เรียนนะเด็กเด็กๆช่วงนี้นะเด็กๆว่างนะจ๊ะไปเรียนซะทั้งเด็กที่เรียนทั้งเด็กที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษและเด็กที่เรียนอยากจะเรียนภาษาไทย ไปเรียนซะนี้ซะ นี่แหละมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณค่ะเด็กวัยรุ่นคนคนต่างๆไม่ไม่ใช่ต้องเด็กอย่างเดียวคนที่ต้องการเรียน ประสบความสำเร็จในชีวิตผมแนะนำเลยนะไปเรียนอันนี้แล้วในนี้มีอธิบายเต็มไปหมดเลยโอ้โหมันเป็นเนื้อหาที่ผมกว่าจะเสร็จออกมานี่โคตรเหนื่อยผมบอกตรงทำพวกนี้โคตรเหนื่อยอ่ะ ง่ายไอ้ที่ง่ายคือทำ audiobook ทำคอร์สอันนี้เหนื่อยกว่าเยอะเลยตรวจแล้วตรวจอีกผมบอกเลยผมบอกแมรี่เลยนะคุณรู้ไหมว่าพอทำหนังสือสองภาษานี่เป็นเล่มหนังสือสองภาษาเล่มสุดท้ายของผม เปิดขึ้นมาปุ๊บคุณเห็นคำนี้เลย คำนำ แมรี่ ครั้งหน้าถ้าพี่บอกว่าจะแปลหนังสืออีกให้หยุดพี่ไว้เลย ให้หยุดพี่ไว้เลยนี่เป็นคำแรกของหนังสือเล่มนี้เลยเพราะอะไรวะโคตรเหนื่อย ไม่ทำแล้ว บัณฑิตแบบว่าไม่ได้คือผมไม่ได้ทำเพื่อเงินเนี่ยผมก็ต้องการทำให้เพื่อมันมีสมบัติไว้เป็นของชาติอะเข้าใจปะแต่ว่า เหนื่อยสุดๆเลย <laughs> แต่มามามาสอนเป็นคอร์สดีกว่าคนแต่ว่าผมแนะนำเลยนะครับทุกคน มันเหลือไม่กี่เล่มแล้วผมไม่ซื้อลิขสิทธิ์แล้วนี่เหลือในสต็อกนี่ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยเล่มแล้วนะเล่มนี้ถ้าใครซื้อวันนี้แล้วก็เอางี้ดีกว่าถ้าใครซื้อวันนี้ในราคา นี้นะ ไม่ต้องลดดีกว่า ผมให้ พิเศษหนังสือเล่มนี้ไป แทนที่จะลดนะครับโบนัสเล่มนี้ไปเลยเล่มนี้โคตรดีอ่ะเก่งภาษาห้าสิบล้านขายแล้วขายอีกขายแล้วขายอีกขายดีมากหนังสือเล่มนี้มันแบบเปลี่ยนชีวิตคนเลยถ้าใครซื้อทุกครบทุกทั้งหมดหกเล่มนะครับหกเล่มราคาเท่าไหร่ หกเล่มราคาเท่าไหร่ใครสนใครซื้อทั้งหมดหกเล่มก็จะได้เล่มนี้ไปด้วยนะครับเล่ม เปรียบเก่งภาษาห้าสิบล้านเล่มนี้ก็เป็นมีสองภาษาบางครั้งนะครับในเล่มนี้เนี่ยบอกเคล็ดลับต่างๆในการเอาภาษาไปหาเงินอันนี้นะครับ แล้วก็ ทำไมต้องเป็นห้าสิบล้าน เล่มนี้ผมกับแมรี่ช่วยกันสอนนะ ทำไมต้องเป็นห้าสิบล้านเก่งเพิ่มหนึ่งภาษาจิมโรนเป็นคนบอกจิมโรนนี่เป็นกูรูความสำเร็จบอกว่าเก่งเพิ่มหนึ่งภาษารายได้เพิ่มหนึ่งล้านเหรียญ แล้วข้อเด็ด เออมันเล่มนี้ไม่ควรจะให้บนโบนัสว่ะ มันไม่ได้อะ โอเคแต่ว่าครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วกันเพราะเล่มนี้โคตรเจ๋งเจ๋งอะไรเพราะอะไรรู้ป่ะในนี้มี list คนซื้อหนังสือเล่มนี้เพราะ list list หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำ ที่เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบทสนทนาในทุกภาษา มันหมายความว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ย คุณเรียนแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำนี้ คุณพูดได้ทุกภาษา เพราะในทุกภาษามันมี basic ของมันแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำ ซึ่งถ้าคุณเรียน basic คำพวกนี้ คุณพูดได้แล้ว นี่ข้างหลังมันคือ list นี้ ผมโชว์ให้ดู ผมให้ list ไว้ แล้วถ้าคุณสมมุติคนเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอะไรต่างๆ เกาหลีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ขับคำเดียวกันแหละ คุณก็ไปเติมตรงนี้ได้ เห็นเปล่า เนี่ย ผมเติมภาษาเป็นภาษาอังกฤษให้ใช่ไหม แล้วคุณก็ไปแปล หรือจะใช้เป็นภาษาอื่นก็ได้ คุณเห็นกราฟคุณก็รู้ คุณเห็นตารางนี้คุณก็จะรู้เองว่าใช้ยังไงนะครับ นี่คนคนซื้อหนังสือเล่มนี้เพราะอันนี้เลย จริงๆแล้ว แล้วผมก็จะสอนวิธีหาเงินอยู่นี้ด้วยนะครับ โอเค